หลังจากที่เราไปบ้านพี่สาวคนแรกมาแล้วนะคะ ทานข้าวไปนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะต้องเหลือท้องมาใส่บ้านพี่สาวหลังที่สองนะคะ ไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะเอาของขวัญไปให้พี่สาวกัน รอบนี้ให้แฟนถือคุกกี้นะคะ ดาจะถือของขวัญ รอบที่แล้วแฟนถือของขวัญดาถือคุกกี้สลับกันค่ะทุกคน พี่สาวกับแฟนกำลังทำอาหารนะคะ โต๊ะอาหารก็เรียงเรียบร้อยจ้า รอทุกคนทานข้าว นี่ก็เป็นลูกชายคนเล็กของพี่สาวนะคะ พี่สาวคนนี้มีลูกชายสามคนนะคะ ส่วนพี่สาวอีกคนมีสี่คนค่ะ นี่พี่สาวตกแต่งบ้าน Merry Christmas ค่ะ น่ารักมาก จัดบ้านได้น่ารักทั้งสองคนเลยนะคะ ทางนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสสีขาว นี่ค่ะทุกคนมีซานตาคลอสด้วยหล่อไหม นี่ตุ๊กตาตัวหิมะ มีซานตาคลอสมาแจกของด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีตุ๊กตาตัวหิมะอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมีพวกการ์ดเขียนอวยพรวันคริสต์มาสนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคน ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ บ๊ายบาย